الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل الله ربي زدنا علما نافعا อัลฮัมดุลิลละห์ ผมก็ นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ได้ทรงนะครับนะ ให้ผมและก็พี่น้องเรา นะครับและก็ลูกหลานทั้งหมดนะครับนะ ในมัสยิดแห่งนี้และก็ ที่มาต่างถิ่นนะครับนะ ขออัลลอฮ์ทรงใส่ฮิดายะห์นะครับให้เรามีสุขภาพแข็งแรง ก็อัลฮัมดุลิลละห์ <coughs> วันนี้ก็ประสงค์ จะมาพูดให้พี่น้องได้รับฟังกันแต่ว่าด้วยเวลาเนาะ นะครับนะผมขอใช้เวลาไม่มากนะครับนะ ก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตดุนยานี่นะปัจจุบัน ถ้าเห็นเลยก็คือฟิตนะห์มันมากมาย โดยเฉพาะตัวรายการที่สุดคือด้านโทรศัพท์นะครับเนี่ย นะผมก็เปิดประเด็นนะครับเดี๋ยวก็ไม่ใช้เวลาไม่มาก นะครับนะ แล้วก็อยากจะฝากเตือนกับบรรดานะครับหน้าพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะคนที่เป็นป้าเป็นหมา นะครับกับยุคสมัยนี้พยายามหลายให้ท่านยุคสมัยให้มันมากขึ้นสักนิด นะครับหน้าเพราะสิ่งที่เราจะเสียใจตอนบั้นปลายชีวิตนะครับหน้าคือโลกที่เราไม่มีศาสนา โลกที่เราไม่ใช่ศาสนา นะครับหน้าเราจะเสียใจ ผมอยากจะมาเล่าเรื่องประวัติให้ฟัง ประสบการณ์ที่เขา นะครับพบมาที่เขาเห็นมานะครับน่าอยากจะเตือนสติของบรรดาคนที่เป็นป้าเป็นหมา ที่ไม่จุกศาสนาให้ลูก นะครับน่า คือมันมีอยู่นะครับ คนหญิงคนหนึ่งนี่แกนี่ชอบ นะครับนั่งแล่อยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดเห็นลูกคนนั้น เป็นตำรวจเห็นลูกคนนี้เป็นนางพยาบาลเห็นลูกคนนั้นนะครับหน้าเป็นหมอคือเรียนจบสูงๆและมีงานทำดีๆมีตังชายไป นะครับหน้าว่าคิดว่าลูกนั้นจะได้มาเลี้ยงเขายามที่เขาแก่ นะครับนี่ฟังให้ดีนะพวกที่เตือนสติ ยามที่เราแก่นั้นคิดว่าเรานั้นนึกว่าให้มันได้มาเลี้ยงเรา เราจะได้บาย แต่อยู่มาผู้หญิงคนนี้นะแกพยายามปั๊มส่งลูกนี่เรียนในด้านดุนยา นะครับครูสัมพันธ์นี่แกไม่ให้เรียนเลย กุรอานนี่กลางคืนให้แกไม่ไปส่งเรียนเลยลูกแกนั้นแต่อาเลฟถึงย่านั้นไม่รู้จักเลย อ่านกุรอานไม่เป็นแล้วง่ายๆนะครับนะ หลังจากนั้นแกส่งเรียนจบม.3 จบม.6 แม้แต่วันเสาร์วันอาทิตย์แกยังให้ไปติวเพื่อจะให้ลูกของแกได้เกรดดีๆเข้าโรงเรียนที่สูงๆนี่ความหวัง หลังจากอยู่มาไม่นานแกก็เลยส่งเหล็กลูกแกจบม.6 ปั๊บแกให้ไปเรียนต่อลาปริญญาตรี เราสังเกตการเลยเวลาคนเรียนสูงๆเนี่ยมันจะไปเรียนอยู่ต่างจังหวัด นะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดที่นี่ศาสนาก็ไม่มี ซึ่งโลกไม่มีศาสนานะ อย่าแรงถึงตัวเรื่องมายังหาเวลาพี่น้องเอ้ย นะครับ มายังหาเวลาโลกเราไม่ละหมาดนะ คนที่เป็นป้านั่นรับหัวนักวันนักแค่รับไปตอบ สอบสวนอัลลอฮ์สอบสวนนักเนี่ย นะครับยิ่งนับไปกว่านั้นเลยเรามีโลกเนี่ยบางคนนี้ ส่งโลกเรียนในด้านโรงเรียนที่เขาไม่มายังวันศุกร์นั้น อันนั้นนักเอาไปเลยนะ ตั้งแต่ม.3 เอาตั้งมุกัลลัฟตั้งแต่ป.5 ป.6 นี่มุกัลลัฟเลย ว่าเย็บต้องไปละหมาดวันศุกร์นะ คาดแค่สามศุกร์นบีว่าอัลลอฮฺตาลาจะ ประทับกาเป็นมุนาฟิกลูกเราไม่ใช่สามศุกร์3 ปีบางคน ตั้งแต่ม.1 ถึง3 ม.3 ปี วันศุกร์เราลูกเราไปเรียนโรงเรียนที่เขาไม่ทำแม้วันศุกร์ต้นคิดได้ พอหลังจากนั้นไม่นาน ป้านะครับคนที่เป็นหมานี่ส่งเรียนสูงจนกระทั่งจบต้องลูกเราพอจบปั๊บที่นี่มันจะต้องหางานทำเอง มันหางานทำคนจบสูงนี่คือมีงานทำนะจะต้องมีงานทำดีๆสำหรับส่วนตัว นะครับถ้าคนไม่มีศาสนานะกับพ่อแม่นี่มันไม่หันเล่เลยมันไม่สนใจเลย นะครับน่า หลังจากนั้นทำงานต่างจังหวัด บ้านนี่ไม่เคยรอบเลย วันรายานี่ไม่เคยรอบมาเลยนะครับมันไม่รู้จักแล้วไม่งั้นหาเวลานี่ไม่ต้องแรงกันแล้วกับวันรายาผู้พ่อแม่นี่ไม่รอบมาเยี่ยมเลย หลังจากนั้นอยู่มาไม่นานหมามันนั่นโดยความที่ว่าคิดถึงโลกอยากที่พบหน้าโลกได้แต่ทั่วตัวซับเห็นหน้าทางตัวซับมันไม่ได้แรกเมื่อเห็นหน้าต่อหน้าต่อตา พี่น้องครับ แต่สุดหมานั้นไปโดยไม่บอกถ้าว่าบอกนี่โลกไม่ให้มาเนี่ยโลกที่อ้างว่างานมัวนะครับแต่ในว่าดาเซตไม่มีเวลาจะไปรับตึนนะครับหน้าไม่มีเวลาจะพาไปกินข้าวตรงนี้โลกที่อ้างอยู่แล้วตลอดอยู่มาตลอดพออยู่มาไม่นานหมานี่ไปโดยไม่บอก ไปโดยไม่บอกนะครับหน้าไปถึงบอกว่าซอบปั๊บ ที่นี่แหละแกนั้นโดยภาพที่ว่า ตัวซับแกพาไปถึงก็ตัวซับมันหมดเบ็ด ด้วยตักดีอัลลอฮ์ที่ทดสอบเลย คนที่เป็นโลกที่ทำงานสูง มีงานการดีๆอยู่ต่างจังหวัดไปถึงบอกว่าซ้อพักผู้หญิงคนนี้ก็เลยขอช่วยคนนึงบอกว่าช่วยโทรหาลูกที่ นะครับหน้านี่มาพบลูกนะครับลูกไม่ใช่รู้นะคนนี้นี่ก็กดให้ปั๊บก็โทรหา มาแลกพฤติกรรมของโลกที่รับตัวทรัพย์โลกที่ไม่มีศาสนานะพี่น้องครับนั่นจริงพ่อแม่ไม่มีไรนั่นมันไม่สนใจเลยถ้าว่าต้นมีไรนั่นมันเวียนจะว่าได้เฮียนบ้านต้นมัน จำไหมท่าน นะครับผู้สุดท้ายคนนี้นี่โตนอนนี่มาจะดีแรงด้วยก็ถูกปั๊บห้าโลกนี่มานะครับหน้าเทโลกได้โยบกซ้อมารับที่แล้ว มาแลกคำพูดของคนจะเป็นโลกแรงเผื่อห้ามาต้นมาทำไรอ่ะ ต้นมาใส่เห็นมาไม่บอกหลวงหน้า นี่ผมมาทำงานเนี่ยผมไม่มีเวลาไปรับต้นหรอกต้นขึ้นรถล็อกไปเลย หยิกมา นี่บอกว่าเผื่อเราไม่จุกศาสนาให้โลกนะมันไม่มีคำว่า นะครับหน้าคำว่ามาเสียใจนั้นมันไม่คิดถึงเลยมันคิดถึงงานที่มันที่ทำอย่างเดียว นะครับในแต่สุดหลังจากนั้นมามันก็เลยโทรว่าโลกมารับแป๊บเดียวนี้นะครับหน้าไปที่ห้องพักโลกก่อนก็ได้โลกทำงานไปเถอะมารับมาแค่นี้แหละ มันบอกมาผมไม่มีเวลาว่างนี่ผมกำลังทำงานอยู่ผมไม่มีเวลาจะไปรับเติ้ล นะครับปิดโทรศัพท์ นะครับมาตัวอะไรที่เลยนี่ตัวเราไปเติ้ลครับมาตอนแรกไม่หลอกคว้างเลย ผมบอกว่าผมทำงานแล้วนี่นะว่าด่าเซ็ตนะครับคุยในเวลาทำงานนู่พ่อแม่มาไม่มีเทไปแล้ว นะครับและนี่ทำกับได้กับหมานี่ ไม่มีเทไปแล้วไม่มารับเลยกลัวนายว่าตีดาเป็นห่วงงานมากว่าพ่อแม่เทเรียกมันมาตั้งแต่ว่าเด็กๆเล็กๆมานะครับยุ่งไม่ให้ตอมด้วยนะครับไม่ให้ตอม ทำไม่ทำกันแบบนี้ได้จิกมาแล้วมาปิดเครื่องโทรศัพท์ไม่รับคนที่โทรไปเลยปั๊บไม่มีคนรับให้เลย ผู้สุดท้ายคนที่เป็นหมานั้นทับเบื่อไม่มีเทที่ไปแล้วนี่โลกก็ไม่มารับนี่โลกสัตว์เราสาเหตุมาจากการว่าเราเคยทำลายกับมันเราไม่ใส่ศาสนาให้มัน เอาแต่เรื่องโดนยาให้มันอย่างเดียวในที่สุดมันไม่มารับเราไม่สนใจคนยิ่งนี้ก็บอกว่ามาทำเบื่อนี่โลกไม่มารับเลยต้นที่เป็นไหนอ่ะ นะครับน่าคนนี้นี่ว่าเอาเสือตัวขึ้นล็อกไปเถอะ ฟังแรกคำพูดของโลกอะไรกันและมันไม่มารับแน่ มันกลัวงานอย่างเดียวกลัวนายว่าอย่างเดียว มันเห็นแก่ตัว นี่แต่เราวังนักหน้าเลยว่าวันเดียวมันเรียนสูงๆให้มันมาเลี้ยงเราอย่างแก่ แต่ในที่สุดมันไม่ใช่แล้ว นะครับคนไม่มีศาสนานี่มันทำได้ลงคอกับพ่อแม่นะพี่น้องกับจำไม่ดีนะลูกหลานทั้งหมดที่นั่งหน้าเวทีนี้ ใครที่ทำให้ปะมะนำตาตกด้วยลิ้นของเราที่ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ จำไว้ดีเลยลูกสาวลูกบ่าวทุกคน เธอกำลังเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรก น้ำตาของพ่อแม่ตกลงมาด้วยสาเหตุว่าเธอก็ทำลายพ่อแม่นะ น้ำตานะเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกที่จะมาเผาพวกเธอก็ หาถึงวันนี้ใครทำผิดกับหมาแรงกับหมานะไม่สุภาพนะครับข้อมาอาบเสีย อัลลอฮ์ยังรับต่อบานอัลลอฮ์อภัยให้ นะครับเวลามาใช้งานอะไรปะใช้งานอะไรเนี่ย เมื่ออย่างในสุเราะห์ว่าจะอุฟนะ ครับไม่ทำไม่มัวตอนนี้ปั๊มได้นักหน้าเลยนี่เล่นโทรศัพท์ยังไม่มีเวลา นี่ตัวลายที่ว่ามาทำไรนะครับตัวเด็กพอสุดท้ายหมาของมันนั้นด้วยความเสียใจ ขึ้นรถลบบ้านไปถึงบ้านคิดมากไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็นะครับเล่าให้ฟังว่าลูกกู ทำกับกูแบบนี้กูไปห้ามชาวบ้านสมน้ำหน้าซ้ำกูว่าแล้วพวกก่อนกูเล่นกับมึงประจำลูกนะส่งเรียนกูสัมพันธ์บ้างส่งเรียนศาสนาบ้างนี่มึงบ้ามัวที่ให้มันติ๋วในเรื่องดุนยาสิ่งเดียววันนี้เป็นไงล่ะ เห็นไหมอ่ะ มันซ้ายได้แล้วเราจบได้แล้วทีนี้ลูกไม่หันแหล่ไม่มัวด้วยเลย เห็นไหมอ่ะแกเสียใจมากด้วยความเศร้าในที่สุด คนที่เป็นหมานะเสียชีวิต ต้นมาแล้วลักษณะของคนที่มาเสียชีวิตลูกที่ไม่มีศาสนานะทำได้ไม่เป็นสักอย่างนึงนะครับน่าอย่างแท่มซ้ำมันแค่ที่ไอ้ฟังแค่เดเร่มันที่เราไปทำงานมันห่วงเรื่องทำงานสิ่งเดียว ในที่สุดหมาเสียชีวิตก็ตัวบอกนะครับน่า โทรบอกถึงปั๊บลบมาบ้านครับพี่น้องกลับมาแล่ลูกไม่มีศาสนา ต่อหน้ามาญาติมาเด็กปอนอกชาวบ้านก็อ่านยาซีนอ่านก็อ่านเต็มมัดข้างๆ แต่ว่ามันนั่นหนังคิดโทรศัพท์นามาญาติ ทำไมอ่ะโบเราคนทำเองไม่ให้มันเรียนศาสนามันอ่านกูอ่านไม่เป็น ที่นี่ มันก็หนังเล่นโทรศัพท์เลยทำไมอ่ะเพราะว่างานสมัยนี้มันอยู่ในโทรศัพท์ต่างเพศนู่นเดียวในบริษัทก็ส่งงานมาให้ไม่ให้ผาดกว่าที่ผาดเล่นแต่โทรศัพท์ต่อหน้ามาญาติเรายาซีนอ่านไม่ได้สักคำเลย เธอเสียใจไหมอ่ะนั่นเธอซ้ายไปได้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้คิดไหมมีลูกพยายามเหลือศาสนาต้องจุกอันดับแรกจนจะไม่เสียใจทีหลัง นะครับ อายังมาญาติก็ไม่เป็นอ่านกูอ่านก็ไม่เป็นนะครับพอสุดท้ายหลังจากนั้นขอที่ฟังมาญาติต้นมาแล้วเขาอาบน้ำให้มาญาติมา มันว่ามัวเล่นโทรศัพท์ แทนที่จะไปจูบหมาครั้งสุดท้ายถ้าเป็นไงไม่หันทำทำไมอ่ะ มันแหล่นั่งมากว่าพี่ที่ลอกอัลลอฮ์ พี่กับมายามันคนละเรื่องกัน นะครับแล่นั่งมาคนรอนี่เวลาซึมซับแล่นั่งหนังเรื่องพี่ นะครับกลัวว่าพี่มาที่มาลอกถ้าว่าไปจูบได้ไม่ได้เห็นไหมอ่ะโลกไม่มีศาสนามันทำไม่เป็นสักอย่าง วันที่ว่าก่อนที่มายังมาเนี่ยตัวอิหมัมทามาเนี่ยโลกมันมาว่าเก๋เลยนี่ที่มายังมาเนี่ยเลยดิ พอโลกเป็นตัวอิหมัมไม่เป็นนะทำไมอ่ะเราไม่เคยส่งเรียนศาสนาถ้าเราส่งเรียนปอนอนะในกีตาวาผือโลกคนเดียวรักมาสุดท้ายก็มานั่งฟ้ามายันมาอ่านกูอ่านต้องให้ได้30จุย นะครับว่างที่ฟังมานี่ก็เรียกว่าโลกที่ว่ามีศาสนาเขารู้สิ่งที่ว่าในกูโบมาจะต้องไปพบอะไรกี่อย่างวันนี้ทำให้เต็มที่เวลามายังมาญาติอันนามาญาติมาอ้างให้เองมายังมาญาติเป็นตัวอิหมัมเองนี่โลกอันดับหนึ่งของคนเนี่ยต้นดีใจนักเนี่ยถ้าว่ามีโลกแบบนี้ นี่ทำได้ไม่เป็นอิหมัมวันไหนมาว่าเก๋เลยนะครับมาถึงตอนนั้นอิหมัมพักอิหมัม นะครับน่าจะทำให้เซ็ตไปถ้าหาจ้างเด็กปอนอทาอะไรเดี๋ยวผมจ่ายหมดผมที่ขึ้นเราไปทำงานเลยแหละจะตกสัตว์แหละ ถ้าเดียวที่เลี้ยงว่าอ่าน3 วันเนอะ7 วันเนอะไม่เล่นถึงเลย แรงว่าแค่ไปเซ็ตเรื่องเด็กตอนเช้านะผมที่ขึ้นที่ตัวเราทำงานเลย ตื่นตกสัตว์ตั้งแต่วันนั้นเลยนี่โลกไม่มีศาสนาพี่น้องพยายาม นะครับน่าอย่าละเลยชีวิตของเราบั้นปลายสุดท้ายที่เราเป็นมายานั่นแหละความหวังคือโลกโลกอ่านทุกคำไม่ต้องเนียดถึงพ่อแม่หมดนะครับวันที่เราเก๋มานั้นพี่น้องครับน่าเด็กสมัยนี้เตือนอย่าหวังนะว่าที่มาเลี้ยงนั้นถ้าว่าเตือนไม่มีอะไร นะครับแม้แต่มันได้เมียได้ลูกนั้นมันไม่มีเวลาทำงานมันยังที่เอาล้านมาให้เราเลี้ยงเลย แต่ที่อย่างเราที่มีเวลานั่งตัสเบห์เหยียบขึ้นมายังตะฮัจญุดที่มายังที่มาลามัดว่าใจเช้านะมันไปทำงานมันฝากลูกมันกับเราเราต้องมาเลี้ยงล้านเราเลี้ยงมันไม่พอทีเลยคิดว่ามันที่มาเลี้ยงเรายามที่เราแก่จริงไหมเหรอ นะครับเห็นไหมอ่ะนี่คือโลกที่เราไม่ใส่ศาสนา โลกที่เราไม่ปอนศาสนาเอาแต่เรื่องดุนยาอย่างเดียวผลสุดท้ายบอกอิหมัมมายังไงเซ็ตขาจางลูกเด็กปอนอะไรเดี๋ยวพบใจว่า ในที่สุด บัวเจ้าตีตัวเขาบินขึ้นลงไปว่างไว้ในด้านนี้ไม่สนใจเลยมีแต่ว่านะครับหน้าน้องข้องนะครับข้องหมามันนะครับมาช่วยทำให้ลูกไม่สนใจนี่ลูกที่เราไม่ได้บ่มเพาะศาสนาบั้นปลายชีวิตเราเสียใจ นะครับบางครั้งบางคนนั้น นะครับไม่มีติดไปไม่มีห้างานทำไม่มีงานทำยังมาปั๊มเอาตามพ่อแม่เงินชาลาข้องหมายังมาปั๊มพ่ออยู่เลยเป็นนั่นชนิดนึงไม่มีการศึกษานี่ผมบอกว่าเราวันนี้มีโลกเลยนะเตือนสติเราและพยายามปั๊มเรื่องศาสนาให้ได้อันดับหนึ่งโดยเฉพาะอัลกุรอานเวลามันอ่านนะเรานอนตายในกุโบปะมานะ ไม่ต้องเนียดถึงเสมอนี่คือตัวอย่างเนี่ยผมอยากว่าแม่มือหายเลยเนี่ยอิหมัมสร้างโลกไว้ดีที่สุดเนี่ย นะครับ คอลิดอ่านอะไรกี่อย่าง กี่ตาบกี่แรงกี่เหลือง ป้ามันรับเต็มเท ลูกที่เราใช้ศาสนาให้ นะครับ แต่ถ้าว่าไม่มีศาสนาพี่น้องครับ ตื่นนอนในกูโบไม่มีใครส่งได้มาให้เลย ผลบุญนอนซาเลย นะครับ ถึงวันนี้นั้น พยายามเตือนสติของเราทุกคน นะครับนะ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วง ยุคสมัยนี้นั้น มันเทคโนโลยีเป็นโลกแห่งการที่ว่า มันจะทำให้เราหลงต่อดุนยามาก เราไปมองข้ามต่อศาสนาทันที นะครับนะ เราเลยว่าคนมีศาสนานั้นมันไม่มีอะไร แต่จริงมันจะมีตอนที่เรานอนในกูโบโล ตอนนี้มันไม่มีอะไรหรอก เรามองไม่เห็น สองตาว่าไปเห็นในกูโบโลนะครับ เนาะ ก็วันนี้ก็สั้นๆ เนาะ ไม่ยาวนะครับนะ ก็ให้เราทุกคนนั้น เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺตะอาลา มีลูก มีหลานนะครับนะ อย่าลืมเรื่องการลูกศาสนาอันดับหนึ่งให้กับตัวเราเอง เราจะบายวันที่เรานอนในกูโบก็พอเลยนะครับ แต่เหลือนั้นดุนยานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ น่าวางรากฐานนั้นมันเป็นในนั้นคือนั้นวัลลอฮุอาลัมเนี่ย แต่เราต้องให้บายในกูโบ คือลูกจะต้องมีศาสนาอันดับหนึ่ง ลูกเราอ่านกิตาบ ลูกเราไปสอนศาสนา ลูกเราสอนกุรอานทุกคำ พามาได้รับหมด นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับตามหลังมา วันนี้คำไหนที่ผมพูดนะครับผิดพลาดไป บางทีผู้ is ninl เวลาแรกนี่คือจะใช้คำพูดที่ว่ามันกระทบบางคนบางส่วนนะครับ นี่มันมีกระทบบางคนเหมือนกัน แต่ผมก็อีเช่นกันนะครับ นะ ก็มาอับด้วยนะครับ นะ เพื่อเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่นะครับ นะ ใช้ชีวิตดุนยาที่ไม่พลาดนะครับ นะ ให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตาเราทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะครับ นะ อยู่ในอามันอิบาดะห์และได้รักษาละหมาดห้าเวลานะครับ นะ ได้รักษาเสียงตะฮัจญุดทุกคืนนะครับ นะ จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างได้เถิด อามีนยาร็อบบัลอาลามีน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์